สวัสดีครับ เอฟ ซี กำลังมุ่งหน้าไปนนทบุรี นะครับวันนี้มี อบรมกฎหมายล้มละลายนะครับ การฟ้องคดีล้มละลายที่สำนักงาน ซี พี ลอ บางใหญ่ เดินทางไปด้วยกันนะครับเช้าวันเสาร์ <coughs> แต่ว่ารถติดนะครับทักทาย เอฟ ซี ในช่องทนายศักรินทร์ ตรงนี้อยู่ที่แยก ตลาดหัวมุมนะครับตรงเกษตร นวมินทร์ ยังสลึมสลือนะครับเช้าวันเสาร์ ตื่นแต่เช้า คลิปสั้นๆนะครับ เดินทางครับ หน้าบวมๆ เอฟ ซี เพราะว่า ทำงานแล้วก็ไม่ได้ออกกำลังกายเมื่อวาน กินเยอะนะครับ พักผ่อนเต็มที่นะพร้อมลุยเรียกว่าลุยงานนะครับ แอด อ่านหนังสือด้วยนะครับทั้งวันนะครับทั้งทำงานทั้งอ่านหนังสือเตรียมสอบเนติบัณฑิต ภาค เจ็ดสิบเจ็ดภาคภาคหนึ่งนะครับแก้ตัว ต้องเตรียมตัวอย่างน้อย สี่ห้า เดือนนะครับ ก็เดี๋ยวก็จะกลางกลางปี ปลายปลายปีนี้ก็สอบอีกแล้วนะครับ เอฟ ซี รอลุ้นวันที่ยี่สิบแปดว่าจะผ่านไม่ผ่านนะที่สอบ กฎหมายขาเขาเรียกว่าขาวิอาญากับวิแพ่งนะครับซึ่งกลุ่มนี้เนี่ย มีการคุยในทางเฟซนะครับบอกว่าข้อสอบ ยากมากระดับสอบอัยการนะสอบผู้ช่วยผู้พิพากษาเลยทีเดียวนะครับ ปีนี้นะครับใครเข้าสอบถ้าทำข้อสอบได้เนี่ยก็ถือว่าเจ๋งสุดเลยนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะ นี่ก็กำลัง ขับรถนะครับมุ่งหน้าไป บางใหญ่นนทบุรีนะครับสี่รถติดอีกแล้วนะครับ นี่เห็นไหมครับฝั่งนี้เกษตรนวมินทร์นะครับฝั่งรถติด ก็เป็นคลิปทักทาย เอฟ ซี สั้นๆนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ